คิดไปแค่แน่เนาะเมนีมน่แมนเราคีมขนาดเมื่อเปิดคลิปยุสวนของอันคุณไม่โมกุนหรือว่าไอร์แมนเหมือนเองเมนีนม่เราคิมกับคุณแมยคุณพอเลมาเพชรนันทพักอยู่ที่สวนของหลังจากเที่ยวไปเร็วนาเท่ากับมาทำสวนรักกันนะคะสวนพักสวนพุนพ่งนั่นเองเนาะหลังจากที่ว่ามันเขาน้าฤดูหนาวแล้วหลังจากที่ว่า Ially, น ane, น ane, เห็ุเนาะมันมันเหมาะกับการเห็ดในฤดูหนาวนะทุกคนเพราะว่ามันดินจะซูมหมอกจะตกเนาะมืนอนี้แม่นหน่อยทีเนาะมามากับคุณพ่อแล้วก็คุณ่เมย์เพราะว่ามืนอนี้แม่เฮาจะมาไชสวนเพื่อจะเพื่อจะว่าปลูกผักเนาะอยู่ที่นั่นก็ค่อยมีพื้นที่ก็เลยอันไอ้กุลบอกว่าให้มาเหที่นี่เนาะเขาก็เลย จัดไปเอาเอาไทยมาเลยคุณพ่อห,หลังจากที่ว่ากลับมาจากที่เบียกหนึงอะที่เต็มเต็มก็คือว่ากลับมาที่เบียกคือเกาบ่มีมือพักเลยคุณพ่อนะเก็บทุกทื่เดน,นสะเด็ดขาดนี่ เขาใายได้เลยเขาก็จะปลูกผัก้วจะไปบนต้นปลูกักเลยเด้ จะไม่เป็นคนแม่นะว่าคิดอะไรอยู่ สองเข่าหนึ่งสามเอาหลานไปเห็นมุ้นเาแล้วก็มุ้นนา์เ้าเอ้มุ้นนี่เน ก็คือไลน์เนาะแล้วก็คุณพ่อคองคิมก่อไทยอยู่เนาะยิปปุกพักอย่างงานโตไทยนี่้คิดคือการเล่นกว่ก็กำลังจบอกเม่คิมปลูกซาลี่แล้วอีาล่เนี่ บรรยากาศมันอีก็คือบแดดี้ฮ้อนพอดีพอดีเนาะมีจดมะคุงเนาะไม่คิดเนาะตัวนั่นนี่อันนี้มาเป็นกำลังใจเน,นาะเนาะตา 嗯。这个喝杯。 ท่านเป็นต้นไงยังทุกคน หวานมันหอออนหอกแตกแล้วแตกแล้วไอ,ไอ้มันแตกแล้วนี่แตกมากเลยนึงแตกแล้วละทุกคนงัวงัวไม่เหยียดนะงัวพ็ไม่หน่อยเราก็ด,นะดนะีแล้วเนาะนมันก็ยังแตกอย,อยู่นเนาะแถวนี้แตกบ้าละลายโอ้คุณแม่จะมาบกุกละเนาะไปฮบไปเบิ่งครีม,บบบมกันต่อ ยิ้มได้ยิ้มได้เออโอ้ยโนโนโน no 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 n ันนี้ก็คือไปต้นแครอทเนาะทุกคนนี่ต้นแครอทแย่ไรอีกนี่อันนี้ก็คือแย่ ก็คือชอบบ้าบอจังดังดังดังก็เมื่อกี้ก็คือเกิดน้องเหยียบต้นมะกถั่วกันเลยไะอันนี้ต้นต้นแครอทนี่ก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็นต้นแครอทแล้วนะของบุ้งหนุ่มจักเนาะเอ๊ะต้นมะกถัก่วก็คือคุณแม่ครีมได้มาเฮ็ดสวนภาคถึ่เฮือนไอไม้ มาเห็ดอยู่มาเห็ดอยู่สวนไอไม้หม,มกคุณน,นะคิมเนาะอันนี้เป็นดินข้องไอไม้หม,มกคุณเขาเลยมาเห็ดคุณโอ้อันนี้เห็ดยังนะคิมเขนะียนะเะเนาะโอ้คุณแม่ก็คือแข็งแห้งสุดเลย กงยกับักกทีทักยิบยิบใหอ่ๆกะบช้วสพันเออน้ยูใกลกับด็กินเด,ด็ขายเลยดูยทางนี้นมีความช่อกันขายไงวันนี้คิมเบอรี่พขายแล้วนี่นอาบอันมีคาวซีมาอนนั้นกเขาสางเขาได้ข้า,ขาก็บตัดตดามออเดอร์แมนแมนผอมสูงเลยเนาะเออร้อ,อมสูง ก็คืออันโตที่พอคิมไทยมัดี่จิปูกักมุ้เลยเ่ไัก้าวพปูกมะขวนล้าเโนี่ทุกคนเ้าเอาให้บิ้งความมันใหญ่เนาะแมคินนาออลังการสุดมือนี่ยูีก่นียกนนี่ยุคยังมีอ๋อปักปูยูนี่น้อแหตัวนี้ก็คือ กโอ้ยทุกคนมีอ่อยพร้อมฮักกดสังเกตท่านท่านท่านเดี๋ยวจะฮาซูมให้ดูนะทุกคนอุ้ย ก็คืออ้อยกำลังขอดาวชี้ใหญ่เนาะแมมคิมเนาะอ้อย เอาไปส้มสวนผักกาดถาคุณแม่ก่อนเนาะนี่เอาท่านผู้สมไปส้มสวนบันสวนเอียงก็ไปคิมกนสวนผักกาดนอกนเน,ะนกกาะทุกคนเนึไงมงามแพงเนาะปลูกจักจักวันเหนือโ้ทุกคน สองอาทิตย์ขึ้นสนัมนนี่อันนี้ก็แมนเนาะอันน,น,นี้อันนี้ก็คือพักกัดดอกอันนี้ก็คือเป็นดอกมัน นี่บรรยากาศก็คือเต็นใจให้เนาะ Chứ nào, mọi. Bọn này nào đi Bọn này là có con chim nhìn cả vào là có chim vàng có để nọ mà để tiếng ยังนังไปลกยาอยูยส่สวนนั่นตอเนะนี่อ็กรณเนี่คะก,ก็ืนสวนอ่ะก่นี้ดูอุปกรณ์กืจับอยู่ด้วย อันนี้แม้นหลังจากที่ปลูกในซองอาทิตย์ตายเขาโบ้เลยใส่ปุ๋ยเลยเนาะทุกคนเนาะเขาเลี้ยงตามธรรมชาติเลยให้คนต้องเองบางที่ค่ะว่าถ้าเขาปลูกในยามอันแรงนะทุกคนเขาได้๋ยวน้่มเนาะทุกคนแต่ว่าเนี่ยโคตอยู่แต่ว่าเมื่อเช้าใครมาถือโคลายเขามองมันต้องเกิดดินจะจะบซูมเดี๋ยวเขามาโบ่คุณเมกันเนาะอันนี้เป็นน้ำพักแหลกของลานานและน้ำพักเล็กอันใหม่ของที่คุณเมยเห็ด พี่มกซีหนานพักใหญ่ๆเนาะนนงยึิับรักจากทีคุณแม่เหล่าหฮเหล้วนันเนาะแม่คิมเหล่าหฮเหล้วนัเมื่อยสุดแล้วก็ยังได้มาเมื่อยกับ่วนพักอีกร<ม>อบนึง มาปลูกผักได้กินแล้วไปใส่สวนครัวเฮ้าแนนแน่แนใช่ครับใส่ครัวเฮ้าลดทับลดกะ ก็คือรอบๆอก็คือเป็นแบบธรรมล็ดแห้งนะทุกคนมีใบกล้วยมีต้นอ้อยมีอยางอยางหลายอย่างหลายสิ่งต่างๆเนาะก็คืออันนี้คีมเห็นยังอยู่เขียดีเนี่ยละเอียดเลยเขียเอาอย่างแหงออกแล้วมึงมันนั่นถ้าติดก็เหลืออย่างถึงเอา ซ6วๆาก็คือมาบกหรือว่ามาเอาอยาออกเนาะเมื่อย มีบอลเพ้อมทุกคน,นกฮะเียน,นอกออันนี้เป็นเผือกสีนะทุกคนขุดก็มีแมนะเพราะว่ามันโอ้มีลายแห้งฝั่งนี้ก็มีว้าเผือกสีทุกคนแล้วอันนี้เป็นหยังอะ ข่าซาลี่ที่เม็ดมันหายหนอนนก <buena S 2> ข่าซาลี่ที่ว่าพักเบ,บิ้งพักเบิ้ลอีกแล้วพักเบิ้งเออเออน้องตุย <S <S อันนี้นอกกินน้องตุยแล้วครับ ถ่าอ,อีกอาทิตย์หน้าเขามาอัพเดตบึงพักเนาะว่มามันจิบบงได้ไร้สำได้มืนอีกอ้ก็น่าที่ได้ปลูกอยู่กันเนาะ